สวัสดีครับพบกับ Xiaomi 13T ซึ่งหลายคนรอคอยนะ เพราะตัวนี้เปิดตัวถูกมากๆเพียง หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก และที่สำคัญคือใครจองล็อตแรกได้นาฬิกาเพิ่มอีกเรือนด้วยนะครับ คือ ราคาปกติก็คุ้มอยู่แล้ว ยังได้ของแถมที่ราคาสูงอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นการใช้งานอย่างไรกันบ้างครับ จุดขายแรกของเขาคือจอ AMOLED หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ก็เป็นจอเดียวกับ Xiaomi 13T Pro ที่รีวิวไป ข้อดีของเขาคือความสว่างสูงสุดที่ สองพันหกร้อย นิตนะ คือสว่างมากๆ สู้แสงกลางแจ้งได้สบายๆเลยสำหรับแดดประเทศไทยนะ เรื่องของจอก็เป็นขอบแฟลตนะครับ ก็คือติดฟิล์มให้แล้วแหละ แต่ถ้าใครจะติดฟิล์มกระจกอะไรเพิ่ม ก็สามารถหาติดได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เจาะรูกล้องหน้าที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล พอร์ตเชื่อมต่อมี Type C มีลำโพงคู่ Stereo ไอ อาร์ Remote อยู่ด้านบนตามนี้ สแกนนิ้วบนหน้าจอได้เลย แล้วก็มีปุ่ม Power อยู่ด้านนี้นะครับ ฝาหลังก็จะเหมือนกับ Xiaomi 13T Pro เลยก็คือมีทั้งแบบ พี ยู Leather หรือ Bio Leather นะครับ เฉพาะสีฟ้าอย่างที่เห็นเลย แล้วก็เป็นฝาแบบเงาๆนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีดำนะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบครับ เรื่องของกล้องเหมือนกันเช่นเดียวกัน ตัวนี้เซ็นเซอร์หลักใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด โอ ไอ เอส ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสาม ล้าน และก็เลนส์ tele ห้าสิบ ล้าน เหมือนกับรุ่น Pro ทุกอย่าง ดังนั้นใครที่ใช้งานกล้องหลักนะครับ แต่งบไม่ถึงรุ่น Pro สามารถซื้อ Xiaomi 13T ใช้งานได้เลยนะ ด้านซอฟต์แวร์อาจจะไม่พูดเยอะเพราะเหมือนกับ Xiaomi 13T Pro ทุกอย่างเลย ตัวนี้มากับ Android สิบสาม ครอบด้วย MIUI สิบสี่ ซึ่งทำงานได้รวดเร็วนะครับ คือต้องบอกกันว่า MIUI เวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ย ผมว่ามันบั๊กมันเยอะ แล้วก็เรื่องของอ่าการทำงานจะไม่ได้smooth เท่านี้นะ แต่หลายๆรุ่นมาที่มาพร้อมกับตัว MIUI สิบสี่ เนี่ย ผมว่ามันทำงานเร็วแล้วก็ปัญหาน้อยมากๆนะครับ คือค่อนข้างจะพอใจเลยแหละสำหรับการใช้งานทั่วไป มากับ Storage ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ ตัวนี้ใช้ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ไม่สามารถเพิ่มเมมนอกได้นะ ก็คือมี สองร้อยห้าสิบหก ให้เลือกเลย ด้านสเปคมากับชิป Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra ซึ่งแรงกว่า แปดพันหนึ่ง ใน สิบสอง ที พอสมควรนะครับ คือไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของ Architecture อะไร ก็คือมีการเพิ่ม clock เพิ่มอะไรนิดหน่อย แต่ความเร็วแรงอะไรก็ถือว่าเพียงพอการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ เรื่องของการ test antutu นะ ผมลอง test เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ คะแนนอยู่ที่ แปดแสน กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าแรงทีเดียวนะ คืออาจจะไม่ได้แรงเท่าตัว Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus บนรุ่น Pro นะ แต่ตัวนี้ผมว่าใช้งานได้แบบเหลือเฟือละสำหรับการใช้งานทั่วไปเล่นเกมปรับกลางๆ หรือเป็น Triple A เป็นพวก Genshin อะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถปรับแบบ Medium ได้เลยนะ เรื่อง Storage อย่างที่บอกไปคือใช้ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ผมว่าก็เร็วแล้วนะ กล้องมากับ สาม ระยะหลักนะครับ ก็คือระยะ Standard นะ Ultra Wide สิบสาม ล้านครับ แล้วก็ Tele ห้าสิบมิลลิเมตรที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี สอง โหมดสีก็คือ Leica Vibrant กับ Leica Authentic นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ Authentic นะ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะ ไม่ได้ หกถึงหกสิบ นะ แล้วก็มีโหมดอื่นอย่าง Portrait เนี่ย คุณสามารถถ่ายปรับค่า F รวมถึงปรับตัวอ่า bokeh ได้นะครับ จะมี bokeh ให้เลือกถึง สาม หลักก็คือมี Documentary มี Survival กับ Soft Focus นะครับ แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์ที่เป็น Leica ออกมาเนี่ย ผมว่าฟิลเตอร์เขาสวยมากนะ แล้วก็เรื่องของการใช้งานโหมดอื่นๆ ก็จะมี short film มีอะไรต่างๆ ให้เลือกใช้อีกพอสมควรเลย ซึ่งคุณภาพรูปถ่ายต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ จะเป็น landscape กลางแจ้งแบบแดดจัดๆเนี่ยก็เอาอยู่นะ คือสีสันโทนสีสันต่างๆ ถือว่าทำมาดีทีเดียว แล้วก็เรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับ ถ่ายย้อนแสงสบายๆครับ โหมดกลางคืนก็ถือว่าจัดการแสงรายละเอียดต่างๆ ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ อย่างภาพแมวอย่างเงี้ย ถ่าย close up มาก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างโอเคเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นการเบลอการเก็บรายละเอียดต่างๆ ภาพอาหารเนี่ยก็ถ่ายออกมาคือไม่ได้สีสันจนจัดจ้านจนเกินไป ก็คือเป็นสีธรรมชาติเนี่ยแหละ แล้วก็เรื่องของอ่าตัวโฟกัสเรื่องการเก็บรายละเอียดต่างๆ แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์ที่ผมใส่ไปจะเป็นฟิลเตอร์ขาวดำที่ Leica ทำออกมาดีมากๆนะครับ รวมถึงฟิลเตอร์อื่นๆ สรุปเลยนะครับกับ Xiaomi 13T นะ ต่างจากรุ่น Pro ยังไง มีหลักๆคือเรื่องของชิปประมวลผลครับ แน่นอนครับรุ่น Pro ใช้ตัวท็อปเลยก็คือ Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus กับ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ แต่ตัวนี้ใช้ Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra กับ เมม ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ถามว่าแรงไหม มันก็แรงอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครชอบความสุดและสามารถเพิ่มได้ ผมก็ยังคงแนะนำรุ่น Pro เพราะทำงานได้เร็วกว่าภาพรวมนะ นอกนั้นเหมือนกันเลยครับ ในเรื่องของบอดี้หน้าจอกล่องหลักกล้องหน้านะครับ การใช้งานลูกเล่นต่างๆ แทบไม่ต่างกันนะ Xiaomi 13T คิดว่าจบจริงๆครับ จากการใช้งานทั้งหมดนะที่โพสต์ไปทั้งในเพจเองกับในรีวิวนี้นะ ผมว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับใครที่หามือถือราคางบประมาณ หมื่นห้าพัน บวกลบกับ Xiaomi 13T นะครับ